เรียกว่าแต่
ไปวันดี
เอาสวัสดี
ครับ
สามห้า
ป้ามันเป็นเลขอะไร
ครับ
ครับผม
เฮ้ย เก้าเลย ยุยุอ๋อที่อยู่กลาง
คือไรปีอะไร
อันนี้ไป
ครับครับต้องบวชที่แบบตัวป้าก็ได้
ทำอะไรพี่
บ้วน
บ้วนบ้วนบ้วน
เวลาเท่าไหร่เอาเวลาเท่าไหร่เนี่ย
ก็ เวลาที่เราเก็บ แก่อาจารย์นะ
แก่อาจารย์ถ้ามีวันนั้นเกือบชนะเมืองนะถ้ามีตัวเปลี่ยนนะ
คุยกับนายเล่าเรื่องจริงให้นายฟังเลย
เขาพูดตีแม่ผมครับ
ผมแค่ถือไม้ขึ้นมาใช่ไหม
ครับ
แต่ยังไม่ตีดิ
ยังครับแกควบมาผมห้ามเลยเขาก็ไม่ฟัง
วิ่งวิ่งถือไม้จะตีแม่
เอาเลย
ครับผม
แล้วปืนของใครอ่ะ
ของผมครับ
มีทะเบียนป่ะ
ไม่มีครับ
ซื้อใหม่ๆอ่ะ
ซื้อจากเพื่อนครับ เพื่อนเสียไปเลยครับ เขาเขาเป็นเคย
เขาเป็นเขยหรือพ่อเราเป็นเขย
เขาก็เป็นเคย
อ๋อเขาก็เป็นเขยเหมือนกันใช่ไหมอ๋อโอเคโอเค
ใครเคย
ยาวพี่
พอเลย
เหลือรถกันท้าย เหลือรถกันท้าย
คดีไม่อะไรก็ว่ากันไปนะ ก็
ก็ทำไปแล้ว
ก็ทำไปแล้ว ค่อยไปอ้างแล้วกันว่า
ได้แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายสืบสวน เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานนะร่วมกันออกตรวจที่เกิดเหตุ ถึงที่เกิดเหตุเพราะว่าที่เกิดเหตุนะฮะ
ไม่มีเลย
ไม่มี
มันมีนิดนึงไอ้เขาเช่าที่ของให้ทำ
ตรงแค่มันก็ต้องเอาหน้าที่เขาใช่ไหม
เขาไม่มีเลยหน้าที่เขาเพราะที่เขาไม่มีที่ท่า
ไม่มีที่เขาไม่ได้ติดติดน้ำ
ช่วย นะฮะก็ได้เดินถือไม้ยาวประมาณแปดวาเดินเข้ามาหานางน้องนุชพร้อมกับพูดว่ากูยิงตายชิดนะฮะและนางน้องนุชนะฮะก็เดินถอยหลังออกมา
ข้อขัดแย้งนะครับเพราะว่ามันจริงเป็นญาติเขารู้จักกันหมดเดี๋ยวเราเอาไปฝากฝังที่ศาลเลยครับให้เป็นดุลพินิจของศาล
จะมีการนำตัวไปทำแผนประกอบรับคำสั่ง
ก็คงคงไม่มีครับเพราะว่าหนึ่งผู้ต้องหาไม่สมัครใจไปสองแล้วก็ มันค่อนข้างสุ่มเสี่ยงครับตรงนั้นมันเป็นพื้นที่ที่เป็น พูดจริงก็ญาติพี่น้องกันหมดครับอาจจะเกิด เราไปขนาดนั้นตัวเขาก็ไม่อยากไปครับไม่ไม่สมัครใจไปก็เลยไม่ได้ไม่ได้พาไป
โอเคครับ
ขอบคุณมากครับท่าน
ครับ
ต้องใช้คำว่าคู่
คู่เคย
เรื่องอะไรที่ไอ้ดินที่มันงอกไปในในน้ำในแม่น้ำใช่ไหม เฮ้ยเราไม่ขีดตรงๆอ่ะถ้ามันงอกหรือว่าไง เราแบ่งยังไง
มันไม่ได้ไง